ค่ะคุณธนวัฒน์ค่ะสำหรับบรรยากาศการรายงานตัวสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชวันสุดท้ายค่ะสมาชิกยังคงทยอยรายงานตัวกันอย่างต่อเนื่องภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะขณะที่นายณรงค์ชัยอัครเสรณีนะคะที่ปรึกษาคสช.ก็งดแสดงความคิดเห็นต่อกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าคสช.นะคะเหมาะสมกับการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ค่ะ ค่ะสำหรับการรายงานตัววันสุดท้ายของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชนะคะก็ได้เปิดการรายงานตัวตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้นะคะซึ่งก็มีสมาชิกทยอยเดินทางเข้ารายงานตัวจำนวนทั้งสิ้นจนถึงขณะนี้นะคะห้าคนค่ะจากทั้งหมดเจ็ดคนคือพลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์หัวหน้าสำนักงานรองผู้บัญชาการทหารบกและหัวหน้าศูนย์ประสานงานประเทศเพื่อนบ้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกค่ะได้เดินทางมาเป็นคนแรกส่วนนายประดิษฐ์วรรณรัตน์อธิการบดีสถาบันพัฒขออภัยค่ะอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะคะก็คาดว่าจะเดินทางมารายงานตัวในช่วงบ่ายค่ะทั้งนี้การรายงานตัวในวันสุดท้ายจะมีสมาชิกมารายงานตัวทั้งหมดหกคนเท่านั้นนะคะเนื่องจากอีกหนึ่งคนคือนายสมจาตุศรีพิทักษ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะไม่สามารถเดินทางมารายงานตัวได้เนื่องจากติดภารกิจแต่จะมารายงานตัวอีกครั้งนะคะในวันที่เจ็ดสิงหาคมก่อนเข้ารัฐพิธีเปิดประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะขณะเดียวกันวันนี้ค่ะในส่วนของนายณรงค์ชัยที่ปรึกษาคณะคสช.นะคะและรวมไปถึงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็กล่าวภายหลังการรายงานตัวค่ะว่าตนเองไม่ขอแสดงความคิดเห็นกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าคสช.เหมาะสมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ค่ะเพราะขณะนี้เป็นเพียงแค่ข่าวแต่ในส่วนงานของคสช.ก็ไม่ห่วงสภาพเศรษฐกิจของไทยค่ะเนื่องจากที่ผ่านมาได้มีการปรับปรุงแก้ไขไปแล้วบางส่วนส่วนกรณีกระแสข่าวที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจคสช.นะคะจะเข้ามานั่งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบคู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยังไม่มีการพูดถึงรายละเอียดแต่อย่างใดค่ะพร้อมกันนี้นายณรงค์ชัยยังกล่าวปฏิเสธว่ามีบุคคลทาบทามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงวันนะคะและต้องมาติดตามดูในช่วงบ่ายสำหรับบุคคลที่จะมารายงานตัวค่ะคุณธนวัฒน์คะ